เจ้าสาว พญานาค ใต้เงาเกล็ดนาคเสียงน้ำโขงกระทบฝั่งเบาๆ ยามค่ำคืนเหมือนเสียงกระซิบจากอดีต อัญชลีนักศึกษาสาวจากกรุงเทพ เดินทางมาถึงหมู่บ้านริมแม่น้ำเพื่อเยี่ยมยาย เธอพักอยู่บ้านไม้เก่าแก่ของยายคำ หญิงชราผิวเหี่ยวย่นที่ดูเหมือนจะรู้มากกว่าที่พูด คืนแรกที่อัญชลีหลับ เธอฝันถึงหญิงสาวในชุดไทยโบราณที่ยืนร้องไห้อยู่ริมแม่น้ำ ผมยาวสยายเปียกน้ำ ดวงตาเศร้าโศก จ้องมาที่เธอ ก่อนจะพูดว่า เจ้าสัญญาไว้แล้ว อย่าลืม อัญชลีสะดุ้งตื่นกลางดึก เสียงบางอย่างดังขึ้นใต้พื้นบ้าน คล้ายเสียงคลานของสัตว์ขนาดใหญ่ เธอเดินไปที่หน้าต่าง เห็นเงาเกล็ดขนาดมหึมาเคลื่อนไหวอยู่ในแม่น้ำ แม้จะมืดแต่เธอมั่นใจว่าไม่ใช่ภาพลวงตา ยายคำเล่าให้ฟังว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน มีหญิงสาวในหมู่บ้านถูกเลือกเป็น เจ้าสาวแห่งพญานาค เพื่อแลกกับความอุดมสมบูรณ์ของผืนดินและสายน้ำ แต่เมื่อเธอพยายามหนี คำสัญญาถูกละเมิด และหมู่บ้านก็เริ่มมีคนหายไปทีละคน ทุกปีในคืนวันเพ็ญจะมีเสียงคลานใต้ดิน และบางครั้งจะมีรอยเกล็ดเปียกน้ำปรากฏบนพื้นบ้าน อัญชลีเริ่มค้นข้อมูล และพบว่าหญิงสาวในฝันมีชื่อว่า แม่คำล่า ซึ่งหายตัวไปในคืนวันเพ็ญเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน รูปถ่ายเก่าๆ ที่เธอพบในศาลพญานาคเผยให้เห็นใบหน้าที่เหมือนกับเธออย่างน่าขนลุก คืนวันเพ็ญมาถึงอีกครั้ง อัญชลีตัดสินใจไปที่ศาลพญานาคริมแม่น้ำ เธอจุดธูปและกล่าวคำขอขมา ทันใดนั้นน้ำในแม่น้ำเริ่มหมุนวน เงาเกล็ดขนาดใหญ่โผล่ขึ้นจากน้ำ ดวงตาสีทองเรืองแสงจ้องมาที่เธอ เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว เจ้าคือทายาทของคำล่า เธอถูกดึงลงไปในน้ำอย่างช้าๆ ไม่ใช่ด้วยแรง แต่ด้วยความเต็มใจ เธอพบตัวเองอยู่ในถ้ำใต้น้ำที่เต็มไปด้วยรูปปั้นคนที่ดูเหมือนกำลังร้องขอความช่วยเหลือ ตรงกลางถ้ำคือพญานาคที่สง่างามและน่าเกรงขาม พญานาคไม่ต้องการสังเวยอีกต่อไป แต่ต้องการให้มนุษย์จำว่าคำสัญญากับธรรมชาติและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ควรถูกลืม อัญชลีได้รับหน้าที่เป็นผู้เล่าเพื่อเตือนผู้คนให้เคารพสิ่งที่มองไม่เห็น เมื่อเธอฟื้นขึ้นมาในเช้าวันถัดไป ริมฝั่งแม่น้ำเงียบสงบ แต่รอยเกล็ดเปียกน้ำยังคงอยู่บนพื้นบ้าน และในสายตาของยายคำ มีแววโล่งใจปนเศร้า เหมือนคำสัญญาเก่าเพิ่งได้รับการชำระ เรื่องสยองหนึ่งนาที